สวัสดีครับจิ๊บ Mi Sukh Dang Ci ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรบินสันนะครับลาดกระบังเนาะ พอดีมา ซื้อของฮะก็เลย หิวข้าวช่วงดึกแล้วเดี๋ยวผมพาไปกิน food court ข้างบนนะฮะพอดี food court ข้างบนเนี้ยก็คือเป็น food นั่นแหละอยู่แค่อยู่ชั้น2นะครับ ถามว่ามีอาหารอะไรอร่อยเยอะๆมากเลย นะ ผมก็ไม่ค่อยได้กินหรอกส่วนมากก็จะกิน ที่เคยถ่ายเทปไปก็คือ ถ่ายร้านอยู่ด้านหลังครับเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตท็อปนะแอทเทสนะฮะ เพื่อนๆถ้าเกิดเข้าไปดู EP แรกๆครับจะบอกว่าร้านแอทเทสด้านหลังเนี่ยมันอยู่ชั้นหนึ่งตรงท็อปอะครับ ติดกับ ท็อปเลยนะรสชาติดีผัดไทยอร่อยมากแล้วก็พวกอาหารพวก อาหารไทยอร่อยเลยแต่ว่าตอนนี้ก็คือผมไม่อยาก กิน เขาเรียกอะไรอยากกิน food court นะครับนี่ก็ต้องขึ้นกระไดเลื่อนชั้น2มาเนาะ มันอยู่ชั้น2นะครับ นี่ครับผมก็อยู่ชั้น1ขึ้นมานะครับขึ้นกระไดเลื่อนนี่ก็ขึ้นมาเนี่ยชั้น2 food court เขาอยู่เนี่ยแหละครับ อยู่ชั้น2เนาะ food court อุ้ยมีของกินเยอะแยะเลย ดูฮะ แต่เห็นเขาบอกว่า food court ไม่ต้องแลกบัตรนะ ไม่ใช่เดี๋ยวไม่ต้อง
สะดวกรวดเร็ว ไม่ต้องแลกบัตร ท่านสามารถสแกน
แลกบัตรแต่เราแลกดีกว่าขี้เกียจ
และเครื่องดื่มผ่านแอปธนาคารที่หน้าร้านได้เลย
นะครับ ไม่ต้องแลกบัตรใช่ไหมฮะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อแลกดีกว่าขี้เกียจ
เพื่อความสะดวกรวดเร็ว ไม่ต้องแลกบัตร
เดี๋ยวผมแลก
ท่านสามารถสแกนจ่ายเพื่อชำระค่าอาหารและเครื่องดื่ม
100 ครับ แลกบัตรดีกว่าขี้เกียจแลก
ผ่านแอปธนาคาร
ขี้เกียจไปสแกนหน้าร้านขอบคุณครับ
ที่หน้าร้านได้เลยค่ะ
ก็เป็นฟู้ดนะ
ขอบคุณ
ผมขี้เกียจไปสแกน ข้างหน้าร้านก็คือนี่มีของกินเยอะแยะเลย ร้านแรกร้านอะไรนะ ร้านโอชากระเพาะปลา โอชากระเพาะปลา แล้วก็มีร้านข้าวหน้าเป็ดนะ ร้านกระทฟินิกส์ปะ น่ากินเยอะนะ ร้านฟินิกส์ ร้าน ระเบียง ขาหมู มีอะไรร้าน ผัดไทยเตาเงิน นี่สกายรัก ผมเล็งอันนี้ไว้ละ นะครับ แต่ก่อนสมัยก่อนเคยกิน แต่อร่อยมากอาหารญี่ปุ่นนะราคาถูก แล้วก็มีร้านหน้า ผมพาเพื่อนๆเดินรอบๆดีกว่ามีอะไรบ้าง มี สมบัติโภชนาตามสั่งเนาะ แล้วก็มีข้าวมันไก่ แล้วก็มีตักกะเพรา ถาดยักษ์ นี่แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวปลา ก๋วยเตี๋ยวปลาเยาวราชด้วย รวมๆอะไร ครัว ทองเพชร แล้วก็เป็นร้านน้ำดื่มนะ แต่รอบๆเพื่อนมันก็มี อะไรน่ากินเยอะ เกิดเหมือนกัน ราดหน้า อุ้ยมีหลายอย่างฮะ ไม่บอกฮะ แต่ผม เล็งเอาไว้ครับ คือข้าวปลาซาบะ เดี๋ยวไปดูกัน ร้านสกายลักนู่นล่ะครับ ร้านที่ผมจะกินนี่ครับร้านสกายลักนี่ครับ เมนูที่ผมจะกินนี่เลย เอาข้าวปลาซาบะครับซอสทายากิครับ ทานนี่จ้ะนี่ ครับสกายรักนะครับ เมนูผมกินมาเกือบนานมากนะ ร้านยังเปิดอยู่ แต่ว่าไม่ได้กินนานแล้วกินเกือบ10 กว่าปี นะครับ ร้านนี้ confirm อร่อยนะ ผมมากินบ่อยแต่บ่อยสมัยก่อนเนาะ แต่ไม่ใช่บ่อยสมัยนี้ <laughs> นะฮะเดี๋ยวเราสั่งกันเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวเราก็ ไปนั่ง อยู่ด้านหลังนะครับมันมีโต๊ะนั่งทานเยอะฮะตัวเนี้ย มีข้าวน้ำพริกคลุกด้วย น้ำพริกป้าพาครับ เมนูน่ากินนะข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นก็มี นะ น่ากินเยอะมากเลยเพื่อนและราคา ไม่แพงเลยเนี่ยราคา65 บาท อย่างข้าวปลาซาบะผมมา75 บาทเองถูกมาก เนี่ยครับ มีสเต็กไก่69 บาทเอง แล้วก็สเต็กปลาซาบะ ดูเมนูฮะ มีเกี๊ยวซ่า59 บาทเอง ไม่แพงเลย เดี๋ยวลองมาทานดูนะครับแต่ผมรอให้เขาทำเสร็จจะมารับนะครับถ้าตังค์ไม่พอก็มา สแกนจ่ายเอาครับ ตรงนี้ฮะ ผมก็สแกนจ่ายก่อน ข้าวปลาซาบะเรา ข้าวปลาซาบะนู่นเกี๊ยวซ่า เขากำลังทอดอยู่ ขอแอบดู ก็ทอด น่ากินนะ น่ากินมาก ครับ อันนี้ของผมใช่ไหมฮะ ผมขออนุญาต
หมูตุ๋นได้แล้วค่ะ
แล้วก็ผมเกี๊ยวซ่า มาสองอย่างนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปโต๊ะก่อนครับ ถึงเวลากินกันแล้วครับ นี่ผมก็มานั่งที่โต๊ะละนะครับ นี่ก็เป็นเกี๊ยวซ่าเนาะเดี๋ยวให้ดู น่ากินไหม เกี๊ยวซ่านะ มี5ชิ้น แล้วก็นี่มาอีกก็คือเป็นข้าวซาบะ70 กว่าบาทเองถูกมาก2เมนู เดี๋ยวเรามาซัดกันนะครับ เดี๋ยวเรามากิน ข้าวปลาซาบะกันก่อนครับ อันนี้เกี๊ยวซ่าไว้ก่อน เดี๋ยวผมให้ดูซาบะ ต้องหั่นอย่างนี้ น้ำซอสเขาก็จะมีผักมาด้วยนะ อย่างแรกเลย ก็ตัก น้ำซอสนะน้ำซอส ตักเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวจะเอาเข้าปากคำใหญ่ๆ <laughs> กินก่อนอย่างแรก นี่ข้างล่าง นี่ข้างล่าง อร่อย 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 มีผักด้วย เป็น ผักกะหล่ำปี ข้าวผัดกับซอส อร่อยดิ หวาน เพื่อนๆผ่านมาแถว โรบินสันลาดกระบังเนาะ จอดรถนะครับด้านหน้าตึกก็ได้แล้วก็จอดรถด้านหลังอาคารอ่ะ ถามบอกว่า มันมีที่จอดรถด้านหลังนะผมก็เลยจอดด้านหลังนะเพราะว่าแล้วก็เดินมาด้านหน้าเพราะว่าฟู้ดก็อยู่ด้านหน้าเนาะ ที่บอก ไม่ผิดหวังอาหารราคาถูกด้วยไม่แพง คำโตๆมื้อดึกมื้อดึกต้องขอโทษด้วยเพื่อนๆที่เข้ามาดูมื้อดึกทรมานหน่อย อร่อยมาก ชอบนะ น้ำซอสเขาอะใช้ก็คือ หอมเลย แล้วก็ ผมบอกนะ ผมสมัยก่อนวัยรุ่น ร้านนี้ผมกินประจำสมัยก่อนเดินห้างนะที่เดอะมอลล์บางกะปิ แต่ไม่คาดว่าจะมาเจอที่นี่ กินอีกครับน้ำเนี่ยน้ำเซยากิมันหอมอะ ซอสเขาอร่อยมาก กินยังไงก็เหมือนอย่างนั้น นี่ดู ใส่ปาก เดี๋ยวเรามาลองเกี๊ยวซ่ากันต่อ มีเกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่าเนี่ยเขาทอด ดูท่าทางจะกรอบหมูแต่น้ำเยิ้มเนี่ยมีผักมาให้ด้วย เกี๊ยวซ่าชิ้นโตๆชิ้นโตๆ ทั้งคำฮะ กินผัก นี่ทำไง ชิ้นน้ำ อีกชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง ก็มี5 ชิ้น50 บาทกว่าบาทเอง ต้องขอโทษด้วยนะเพื่อนนะ พอดีอาจจะกินไปด้วยพูดไปด้วยไม่สุภาพครับนะครับแต่ก็กินเหมือนมากินข้าวกับเพื่อนอะ เราอย่าคิดมากอย่าคิดมาก นะคนนึงเข้ามาดู โห เต็มเต็มยัดเข้าปาก คือแก้มกับผักเนาะ เป็นผักกะหล่ำเปีย อร่อย ผมบอกมา ที่โรบินสันลาดกระบังเนี่ย มีของกินเยอะมาก แล้วราคาไม่แพงเลยนะครับ เดี๋ยววันหลังผมมากินครั้งที่แล้วที่ผมมาถ่ายไว้ก็คือร้านแอดเทสนะครับตรงท็อปเนี่ยร้านนั้นก็สุดยอดอาหาร ไทยนะครับอยู่ในท็อปนะครับ แต่นี่ผมพาเพื่อนๆมาเดินที่ฟู้ดนะครับชั้น2ด้านหน้าห้างนะครับ ของกินหลากหลายนะครับเพื่อนจะได้ไม่เบื่อนะครับ เพราะด้านหลังเนี่ยเขามีโรงหนังด้วยชั้น2ผมก็มาดูประจำนะครับ มาดูประจำก็คือที่บอกอะมาดูมันมีหนังบัตรฟรีไงเอ็มพัท มาดูฟรีครับเสียแค่300เองมั้งต่อเดือน ดูหนังไม่จำกัดหรอกบุฟเฟ่ เดี๋ยวอีกชิ้นหนึ่ง สุดยอด อร่อยมาก ถ้าเพื่อนๆคนไหนเพิ่งเข้ามาดูผมนะผมชื่อจิ๊บนะครับจิ๊บ Mi Sukh Dang Ci นะครับก็พากินพาเที่ยวนะครับ พากินส่วนมากจะกินแล้วก็เที่ยวนะครับก็กินอาหารก็คือหนึ่ง อาหาร local ก็คือพื้นบ้านเลยนะครับอาหารข้างทางร้านอาหารนะครับ ถ้ามีตังค์หน่อยก็ไปกินร้านอาหารนะครับถ้าไม่มีตังค์ก็มากินฟู้ดเนี่ยแหละครับนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะ ตอนเนี้ย คนติดตามน้อยมากนะครับผมก็ จะลงอยู่เรื่อยๆนะครับก็ฝากติดตามไว้คือกด Subscribe กดไลค์นะครับ แล้วกดแชร์นะครับแล้วกดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะครับ นะฮะกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับผมจะได้มีเพื่อนเยอะๆนะครับ ขอร้องเลยนะครับขอร้องเลยนะครับยังไงฝากติดตามหน่อยนะครับนะฮะก็ผมมีช่องทางอีกช่องทางก็ TikTok นะครับ เข้าไปดูได้ครับแต่ว่าอยากให้ติดตามในช่อง YouTube นี้ก่อนนะครับถ้ายังไงข้างหน้าเดี๋ยวผมพาไปกินเดี๋ยวจะถ่ายกันใหม่ให้ดูใหม่เนาะนะครับก็วันนี้ขออนุญาตกินต่อนะครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้าแล้วครับบ๊ายบายครับ